แฟนพันธุ์แท้ อืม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  สวัสดีครับผู้ชมครับสู่รายการแฟนพันธุ์แท้ครับทุกวันศุกร์อย่างนี้งานช่องงานนี้นะครับขอให้บิดภารกิจวันนี้นะครับโอ้โห คือก็คืนนี้จะเป็นหวยออกรางวัลที่รักชาวโคงครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ขอการรางวัลสุดยอดแฟนแท้แห่งปีรางวัลใหญ่โลกสาขาดิฉันยกตัวอีกหนึ่งคันนิวมิตซูบิชิพอนเดอร์ตักสาระกับนางได้ตามชามรางเรือกันที่ นะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของหวยซอนดีแมนนะจ๊ะบ้าน เมื่อคืนนี้มีอะไรบ้างกันเลย ผู้เข้าแข่งขันคนที่หนึ่งคุณเอสเตอร์สุรีลายี่หวยออกรางวัลประชาชน ออกหวยด้วยค่ะ คู่เข้าแข่งขันคนที่สองคุณซีพฤษหล่อหรือจับปาก คู่แข่งขันคนลุกก็เป็น หวยออกสลากกินแบ่งนะครับ ก็หวยออกแกโมก็คดีดอกว่า ครับ คู่แข่งขันคนที่สามควีฟินต่อมาคุณนุนิวชาลดินชาลดิน คู่อ่ะก็ดูคู่ข้างแข่งขันคนที่สามคุณนุนิวชาลดินเทระบุญที่หวยออกด้วยค่ะ เมื่อกี้ดูว่านะครับตอนนั้นน้องกระดูกตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับคุณเอเชอร์นั้นของป้นเย็นโทเทนศูนย์นักสีด้านเจ้าของเขียนั้นชัวบูวัสดุการีกันและนุ่นนี้เช่าของสิ้นนโรสดาสิ่งโลกดูสุขที่สร้างของใจของตัวเองนะครับ พูดถึงการการหวยสลัดดีแบ่งนะครับ นะครับสูตรตอนนี้นะครับคุณเอเชอร์เจ้าของเกาซูเปอร์ไว้ครับ ครั้งที่สองนะครับนูนิวนะครับคุณซีพึกและนิยายไอเรื่องของมิสเอสเอลสุดท้ายนะครับ คุณนุนิวนะครับเจ้าของขึ้นแป๊ซี่ขึ้นหนึ่งแป๊ซี่นะครับทิติกรโดตัสครับ แฟนพันธุ์แท้ทุกคนที่ทินทัศสวรรค์ทินทัศสวรรค์ที่สัปดาห์ที่แล้ว โอ้สองครั้งนะครับ ทำหาหวยวันนี้นะครับ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของที่หวยออกสลากแบ่งรัฐบาลสูตรตอนนี้นะครับคุณเอเธอร์ชนของผมฟ้าฟ้าเป่าซุปเปอร์ไว สุเสียตัวของกามาโอเคเจเรชั่นเสื้อเรื่องรอดูแน่นแล้วนิวครับนูนิวเซอร์ของนันเน่ดิจิเดย์ครับทิติกรโลตัสนะครับ พูดถึงออกออกเฉลยว่าหวยออกกระจังสัปดาห์ครับออกว่า สองสี่สองสี่นะครับออกแล้วครับเรียบร้อยกันแล้วครับแล้วก็ โทษนะครับตื้อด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 ื้อสุดยอดวันแรกของสวัสดิบาลรัฐบาลตอนนี้สองท่านนะครับ สรุปตอนนี้นั่งของการรายการนะสุดยอดแฟนแท้ของสวัสดิบาลรัฐบาลคนแรกนะครับคุณเอเธอร์เจ้าของจิกรานะผมนายโก้ซูซีนะครับคนหนึ่งของเป็นเด็ดเดนิไม สุดและคุณซีรุ่นนิวรุ่นนี้แฟนเลี้ยวของฮิการันบหงแทนทีนทิติกรโลตัสและสับเบียการก็หรือจำกัดมหาชน เดี๋ยวช่วงใหม่ติดตามได้ในวันศุกร์หน้านะครับต้องติดตามชมนะครับแฟนพันธุ์แท้รูปแบบใหม่นะครับ นะครับเบียร์ช้ำหมายเลขสอง พูดถึงทายหวยออกทางว่า เลขท้ายสองตัวหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหวยออกอะไรครับ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ถกกันนะครับตื้อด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 ื้อ ต่อมานะครับนะบอกว่าเลขท้ายสองตัวนะครับถามว่าเลขท้ายสองตัวสะสมอะไรครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหนึ่งพฤศหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับเราแล้วนี่เราครับ แล้วก็ครับแล้วก็พลิกครับ สุดยอดแฟนแท้ของหัวใจดีมันรัฐบาลก็คือคุณนุ่นนิวครับ แล้วก็ในวันนี้เอสเธอร์ค่ะสุดยอดแฟนแท้ของ สุดยอดแฟนแท้ของหัวใจดีมันรัฐบาลพี่เอสเธอร์ค่ะคืนนี้บอกว่า หนึ่งสิบหกพฤษภาคมสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับท่องกันนะครับโอเค ด้วยนะครับ สุดยอดแฟนแท้ของสวัสดิแบนรัฐบาลชัยสุดยอดแฟนแท้แห่งปี รางวัลใหญ่จากลูกสาวของดิวคาโนโดอีหนึ่งคันที่สวีชิคโดดสาระนั่งแม่อาชา รองอันนี้จะเดี๋ยวคอสลับพัฒและก็ทางศิลป์และสวัสดิแบนรัฐบาลนะครับฟีนแล้วก็เทวิน โอเครู้สิ แล้วก็พูดถึงครับ หวยอะไรครับ แปดสามแปดสาม เลขท้ายสองตัวอะไรครั้งว่าเลขท้ายสองตัวแต่สามในวันอะไร วันสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ วันที่ต่อเฉลยครับบุญนิดเอ็นดารานิดนะครับที่กากรอครับครับ ก็นี่คือสุดยอดแฟนแท้ของสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้ท่านถามในวันนี้ถามว่า นุกบอกว่าช่าง ไกลบอกว่าสถานในวันนี้ตอบว่าเลขท้ายสองตัวแปดสามในวันที่อะไร คำตอบก็คือ หวยออก แล้วก็ที่ที่เป็นหวยทางออกก็คือ
โรงเรียน
สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ถูกแล้วนะครับ ถูกแล้วนะครับ ถูกแล้วนะครับโอ้ โอ้โห สุดต้องนะครับโอเคครับ สุดยอดมาแน่ของหวยสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องนะครับโอเคเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าว่าเมื่อกี้เนี่ยโอเคนะครับ แล้วสมัครไม่มานะครับเดี๋ยวเจอกันในวันศุกร์หน้านะครับแฟนพันธุ์แท้ครับสวัสดีครับ สัปดาห์หน้าพบกับนักแสดงสาวโมชนก อยากไปรอ ก็เป็นนางเอกนะครับของช่องวันเซิร์ตอนนี้ เพราะครูแฟนแท้เรื่องของอันนี้ คาราโอเกะ ดิราไทย นุนิวชาลิน เจลูเอสรัส โอเด รัสเจ คือช่องนายแฟนแท้เรื่องของวันนี้นุนิวชาลินคาราโอเกะ สิงห์ราเมนดิดาไทยโอเลบอลหญิงทีมชาติไทย เจลูเอสรัส บัต บัตเตอร์เบน ดีพีดีกิน นุนิวชาลิน นูนิวชาลินนิราไทยตั้งแต่ที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หกห้าเจอแน่แฟนแท้เรื่องออกไปอับเป็นคุณ